ครับผมนะครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบผมครับกับหมิงพันธุ์เขาและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับกับ วันที่สิบกันยายนแปดนะครับ ครับพาพี่น้องครับมาอัปเดตนะครับแปลงเมล็ดพันธุ์ นะครับข้าวเจ้าหอมอรวีนาดำหนึ่งต้น นะครับเป็นข้าวเจ้าหน้าปีนะครับ สำหรับข้าวเจ้าหอมอรวีกับปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่นำ เอาเมล็ดพันธุ์เข้ามานะครับ ก ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่าน เจ้าของต้นพันธุ์นะครับคือท่านอาจารย์ตุลางนะครับ นักพัฒนาสายพันธุ์เขาอีกท่านหนึ่งนะครับของไทย รวมถึงคณะ วิจัย เขาอีกหลายๆสายพันธุ์นะครับที่ พัฒนาเขานะครับมาให้ พี่น้อง นะครับบ้านเฮา นะครับหรือว่าชาวเกษตรกรได้นำมาเพาะปลูกกันนะครับผมเองก็ เป็นแค่ผู้นำเขามานะครับทดลองทดสอบนะครับมาเพาะ มาขยายนะครับ บ่แม่นเจ้าของต้นพันธุ์ นะครับบ่มีส่วนใดส่วนเสียกับเจ้าของต้นพันธุ์ทุกสายพันธุ์นะครับเด้อตัวนี้ก็ต้องขออนุญาต ชี้แจงนะครับทำความเข้าใจนะครับก็คือ ไปนำเอาแต่ละสายพันธุ์เข้ามานะครับตามความต้องการ ตามโจทย์ของพี่น้องนะครับที่อยากได้ นะครับสำหรับสายพันธุ์ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นสายพันธุ์ ในกระแส นะครับหรือว่าเป็น signature ของ เอ่อหมิงพันธุ์ข้าวนะครับครับปกติก็จะเป็นข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์นะครับเป็นพระเอกของสายข้าวเหนียว นะครับแต่ว่าปีนี้ก็จะจะ บ่มีหยังต้านนะครับ ข้าวเจ้าหอมอรวี นะครับด้วยราคาที่ คงจะเป็นตำนานอีกยาวไกลนะครับ ครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือ เอ่อ นาหน้านะครับที่ดำแล้วสุดท้ายนะครับอันนี้ก็เป็นอีกไฮหนึ่งนะครับแปลงนี้เป็นแปลงทดลอง ระหว่างหอมอรวีกับหอมสยามนะครับ นะครับที่นั่นครับคลิปก่อนหน้าที่ได้ลงไป นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีคำถามนะครับแล้วก็ จะมาไขข้อสงสัยนะครับว่า ช่องว่างนี่คือหยังนะครับผมเองจะเว้นไว้ นะครับตอบคำถามก็คือนะครับ ช่องว่างที่เห็นอยู่นี่ก็คือแบ่งนะครับ ผมจะเว้นไว้ประมาณหกสิบเซนนะครับ นะครับแบ่งก็คือ ผมนำเข้าพันธุกรรมนะครับจากสองแหล่ง นะครับแหล่งหนึ่งก็คือ จากภาคีเครือข่ายเมล็ดพันธุ์น้ำกันที่ ขอแบ่งปันเพิ่นประจำนะครับ แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง ฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมาจากอีก ท่านหนึ่ง นะครับ ก็เลย แบ่งนะครับเหตุผลที่แบ่งเพราะว่า ตกกากับแบ่งนะครับคนละอันนะครับเพื่อ นะครับอันนี้คือเพื่อไว้นะครับ เป็นการ ป้องกันนะครับ หรือว่า คือว่าจะไรนะครับ เป็นการ แบ่งนะครับ แบ่งความชัดเจน ผมเองเป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนมาความชัดเจนนะครับ ว่าเขานำเขามา สองแรงสอง อ่าที่ นะครับ มันจะมีความแตกต่างกันบ่นะครับ ตัวใดเถี่ยตัวใดเทียม นะครับ ซึ่งตัวนั้นเราเองกับบ่จักนะครับ ครับก็เลยต้องถาเบิ่งกันยาวๆนะครับ แต่ว่าราคาก็อยู่ ตีกลมๆหนึ่งใบเทาแล้วก็หนึ่งใบม่วง นะครับสีกทางซ้ายกับสีกทางขวานะครับ อันที่แบ่งไว้นะครับ จะแบ่งไว้ครึ่งหนึ่ง นะครับ นี่คือ เหตุผลที่แบ่งไว้ นะครับ กาตอนนี้ก็กำลังแตกกอนะครับนี่ครับ แบบใหญ่เลยนะครับ นับมือก้อนก็ได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดสามสิบสองนะครับ <coughs> ครับภารกิจตอนนี้นะครับ ทำความสะอาดคันนา นะครับ ก็คือ <coughs> ตัดหญ้าออกนะครับนี่ นี่ครับ แล้วก็จะถอนหญ้าในแปลง นะครับ นี่ครับ ที่เห็นเป็นเสานะครับ เป็นเสาแล้วก็ใส่ <coughs> ขวดน้ำว่างไว้นะครับ นี่ครับ แยกให้ชัดเจนนะครับ อันนี้คือ ของอีกที่หนึ่งอันนี้อีกที่หนึ่ง นะครับ เพราะว่าได้นำเขามา เอ่อน่าจะ สามโลกับห้าโลเนี่ยนะครับจำบ่ผิดนะครับ ครับเบื้องต้นกะ บ่มีหยังผิดปกตินะครับ แต่ว่าสิ่งที่ เอ่อ เกิดว่าสมราคานะครับก็คือ บ่ค่อยมีข้าวข้าวปนข้าวแกมข้าวแจมนะครับ เพราะว่าทันปกติ นะครับทันเข้ามาก็จะมีข้าวดีข้าวเด้งแน่นะครับ อันนี้ก็คือ เบื้องต้นโดยสายตายังบ่มีนะครับ แต่ว่าก็จะลงตรวจแปลงอีกเทื่อนึงนี่ครับ ก็จะมีบางนิดหน่อย นะครับ สองสามต้นที่โผล่ขึ้นมานะครับ แต่ว่าฝั่งนี้ แนมไปโดยสายตาบ่เห็นนะครับ นี่คือ คำตอบนะครับ ผมก็จะเว้นไว้ประมาณนี้ นะครับ เพื่อบ่ให้มันเสียเวลานะครับ สมมติว่านะครับอีกพันหนึ่ง บ่แท้กะ ของอีกฝั่งหนึ่งแท้จังซี่นะครับ อันนี้คือคือสิ่งที่ผมนำเขามาบ่อยากเสียเวลาครับ คือบ่มีนักพัฒนาหรือว่าเอ่อ ผู้ปลูกเขานะครับ เสียเวลาในการที่นำเขามานะครับ เราก็เป็น สายพันธุ์ที่บ่ค่อยตรงนะครับ ก็คือทุกคนก็ต้องการความชัดเจน ส่วนผมเองการเน้นความชัดเจนเป็นหลักนะครับ ก็ราคาบ่ค่อยเกี่ยงนะครับ ว่าแต่พี่น้องอยากได้ว่าแต่เจ้าของอยากเอาเขามานะครับ โลละ ห้าร้อยโลละพันก็สู้นะครับ เพราะว่าใส่บ่หลายนะครับ เป็นหน้าดำ นะครับสำหรับผมเองต้นพันธุ์นะครับก็จะ เน้นอยู่นะครับ เอ่อ หลักๆอยู่สองอย่างนะครับ กับอย่างที่สามก็คือเพจนะครับ อย่างแรกก็คือ จากต้นพันธุ์นะครับว่าสิเป็น เอ่อของสถาบันวิจัยเขานะครับหม้อต่างๆ อยู่นั่นกับของ หม้อเกษตรนะครับกำแพงแสนนะครับอันนี้คือสร้างตรงมาเลยนะครับ ก็เป็นข้าวเจ้าหอมสยาม นะครับก็ลองลงมาก็เป็น ภาคีเครือข่ายน้ำกันที่ เป็นเห็ดเมล็ดพันธุ์เขาขายประจำ นะครับนอกจากว่าสายพันธุ์ที่มันมาใหม่นะครับ ที่ยังบ่ทันมีนะครับก็จะใส่ หาทั้งเพจนะครับ ก็เฮ็ดมานี่ เข้าปีที่สิบนะครับก็ส่วนมากก็จะใส่สองกลุ่มนี้นะครับมีสายพันธุ์เดียวนะครับที่นำเข้ามา แล้วก็ซื้อทั้งเพจมาลองเบิ่งปีกายนี่คือกขยี่สิบสี่นะครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่งรับรองพันธุกรรมนะก็ได้นำเขามาลองเบิ่ง นะครับก็ติดตามอีกทีนึงนะครับเพราะว่า พันธุกรรมเพิ่นเป็นอย่างไรนะครับ ครับอันนี้ก็ เพิ่งนำเขามาคือกันนะครับก็ฝากติดตามนะครับว่า มันจะเป็นแนวใดนะครับสำหรับ ข้าวในกระแส นะครับ ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ สำหรับจุดเด่นเพิ่นนะครับหรือว่าอัตลักษณ์ประจำ โตเพิ่นก็คือ นะครับปลายงอนะครับ ส่วนตัวผมจะเอ่นเขาพิการนะครับปลายงอ นะครับซึ่งลักษณะทางกายภาพนะครับเบื้องต้นที่นำเขามาทั้งสอง แหล่งก็ คือการตรงกันนะครับและก็ณตอนนี้ ก็อยู่ในระนาบเดียวกัน นะครับนั่นก็คือ บ่สูงบ่ต่ำนะครับก็คือซ้ำกัน นะครับด้วยลักษณะ ทางกายภาพนะครับก็ติดตามเบิ่งนะครับว่า ต่อไปนะครับห่วงจะเป็นยังไงเม็ดเป็นไหนนะครับ ผมเองก็จะ อัปเดตเรื่อยๆนะครับ สำหรับพี่น้องที่ สนใจนะครับทักมาโน่นนี่นั่นก็ขออนุญาตนะครับให้พี่น้อง ได้เห็นหมากเห็นห่วง นะครับ เห็นเวลาฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับเกี่ยวมือนั้นมือนี้ นะครับแล้วก็เม็ดจังสันจังสี่ นะครับห่วงใหญ่ห่วงยาวห่วงสันเม็ดปุ่ม เม็ดเดียวนะครับความสูง ระยะการเก็บเกี่ยว นะครับทุกอย่างนะครับ ให้เป็นเม็ดเป็นหมากซะก่อนนะครับจังคอยจะแบ่งปันท่านพี่น้องสนใจ นะครับส่วนราคาก็จังว่ากันอีกเทื่อนึง นะครับเพราะว่าผมเองก็ตามสโลแกนครับปลูกด้วยมือแบ่งปันด้วยใจ นะครับ ทุกสายพันธุ์นะครับจะเน้นความชัดเจนนะครับคือ ให้มันเป็นหมากเป็นห่วงซะก่อน นะครับจึงจะเปิดแบ่งปันเพื่อตัดปัญหาตัดประเด็น นะครับดราม่าที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับผมเองก็ยึด วิธีทางหรือว่าวิธีการ แบบนี้มา ตลอดทุกปีที่ผ่านมานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดตประมาณนี้ครับขออนุญาตบาดข้ามตัดหญ้าต่อก่อนครับ ประมาณสองเดือนนะครับบ่ได้ตัด นะครับเพิ่งเฮ็ดเดี่ยวไปสองขั้น นะครับก็ตัดหญ้าครับถอนหญ้า ในหน้านะครับช่วงนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ นี้หมิงพันธุ์ข้าวสวัสดีครับ แก้ว